Good evening tonight and welcome back to my classroom again and tonight we will work on mouth organ exercising this way will help you improve your moving of your mouth coming a little bit faster วันนี้นะครับในคืนนี้นะครับก็จะเป็นการในเรื่องของการฝึกการออกกำลังกำลังเนอะรอลิงนะครับการออกกำลังกายนะครับเอาวัยวะนะครับในปากนะครับถามว่า ทำไมเราต้องมาออกกําลังกายในส่วนของอวัยวะภายในปากด้วยนะครับอยากจะบอกไว้นั่นเองนะครับสําหรับการออกกําลังกายเนี่ยช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมที่เราจะรับประทานเข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักนะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดนะครับก็คือการออกกําลังกายนั่นเอง คเคยสังเกตไหมครับว่าสําหรับคําถามว่าทําไมเนี่ยเวลาคนไทยเนี่ยหรือว่าชาติต่างๆเวลาฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยทำไมเราพูดคนละสำเนียงทําไมเราพยายามเต็มที่ละแต่มันอะไรล่ะเขาเรียกว่ามันมันยังไม่เก็ตนะครับมันยังไม่คลิกเลยอะ่ะข้อแตกต่างมันอยู่กับ ในเรื่องของการออกเสียงนั่นเองเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชาฟอนนิคนะครับฟอนนิคคือโฟนนะครับโฟนโฟนคือเสียงถูกต้องไหมครับโฟนเนเด็กนะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยศาสตร์แห่งเสียงนะครับในวิชานี้นะครับทุกๆคนนะครับถ้าเข้าเรียนในส่วนของมหาวิทยาลัยในส่วนของระดับปริญญาขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ศึกษากันในส่วนของวิชาฟอนนิคนะครับวิชาฟอนนิคเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิชานะครับที่ เราจะศึกษาว่ากําเนิดเสียงมันกำเนิดมาได้อย่างไรนะครับในการออกเสียงามาพูดถึงเท้าความกันก่อนนะครับข้อแตกต่างและข้อสำคัญของวิชาฟอนติกเนี่ยนะครับก็คือในภาษาไทยเนี่ยลองจับท้องตัวเองดูนะครับเวลาเราพูดภาษาไทยแบบนี้นะครับมือสัมผัสที่ท้องนะครับท้องเราเนี่ยจะอยู่เฉยๆเลยนะครับไม่มีการขยับไม่มีการสั่นคลอนนะครับแต่สําหรับถ้าเราเปลี่ยนนะครับ มือของเรามาสัมผัสที่คอนะครับเวลาเราพูดภาษาไทยนะครับเราจะรู้สึกว่าออทำไมคอเราสั่นมากเลยนะครับอันนี้คือธรรมชาติของภาษาไทยนะครับในการออกเสียงหรือว่าการเปล่งเสียงนะครับภาษาไทยเนี่ยเราจะทําการประสมคํามาตั้งแต่ในคอสังเกตนะครับเ,ออเราลองพูดภาษาไทยแบบออไม่ขยับลิ้นดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงครับเรายังสามารถพูดสวัสดีครับได้นะครับแต่ไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่แต่ฟังรู้เรื่องใช่ไหมครับ make sense นะครับมันยัง make sense อยู่นะครับแต่เรามาลองพูดภาษาอังกฤษกันนะครับอย่างเช่นคำว่า good evening friends welcome back to my classrooms again นะครับเวลาเราพูดนะครับ good evening friends นะครับท้องเราจะมีการแบบ ขยับเข้าขยับออกถ้าถูกต้องนะครับแล้วในส่วนของคอนะครับก o o เอฟหนึ่งกุดเอฟหนึ่งกุดเอฟหนึ่งคอของเราเนี่ยมันจะไม่สั่นเท่ากับเวลาเราพูดภาษาไทยนะครับแต่ถามว่าอา้าวแล้วอวัยวะภายในปากมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับอวัยวะภายในปากของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนตำแหน่งคือท้องของเราเนี่ยจะทําหน้าที่เปล่งลมนะครับจากภายในออกมาผ่านลําคอเหมือนกับเราภายในหนังจีนเนี่ยนะครับ เป่งลมออกมาเป่งลมออกมาแล้วเวลาเราเปลี่ยนตำแหน่งของปากนะครับจะทำให้เสียงมันแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือศาสตร์แห่งเสียงนะครับในการผรสมเสียงนะครับถามว่าอ้าวแล้วเ,เราทำไมจะต้องฝึกในการออกกำลังกายภายในอว,วัยวะภายในปากด้วยเพราะว่าสังเกตน,นะครับเวลาเราพูดภาษาไทยเนี่ยนะครับ ปากของเราเนี่ยก็จะไม่ได้อ้ากว้างอะไรมากมายนะักถูกต้องไหมครับและอวัยวะภายในปากก็ไมไ่ค่อยได้ทํางานอวัยวะอะไรที่ไม่ค่อยได้ทํางานเนี่ยมันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงใช่ไหมครับแต่ไม่ได้เล็กลงแบบปากเทาลูเข็มไม่ใช่ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับก็มันอาจจะทําให้เราเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดออกเสียงรอเรือไม่ชัดลอลิงไม่ชัดกอกอวอเป็นคํา ควบกล้ำนะครับควบกล้ำนะครับแบบนี้นะครับก็จะอาจจะไม่ชัดหรือว่าคำว่าขวัญของขวัญแบบนี้ของฝันของฝันใช่ไหมครับเราเคยได้ยินกลพูดไม่ชัดแบบนี้นั่นเองคือปากของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายวันนี้เราก็จะมาดูการออกกำลังกายกันนะครับในการออกกำลังกายของอวัยวะนะครับฝึกตามผมนะครับท่าแรกนะครับก็คือการที่เราเนี่ยหยีฟันนะครับและก็ฉีกยิ้มให้กว้างที่สุด ค้างไว้2วินาทีครับจากนั้นนะครับค่อยๆหุบเข้ามาโอเคไหมครับอย่างนี้ครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นการฝึกการออกกำลังกายถามว่าอ้าวแล้วการฝึกออกกำลังกายปาก ในท่านี้ช่วยเราออกเสียงอะไรตัวได้บ้างนะครับตัวอะไรได้บ้างอย่างเช่นตัว c c เห็นไหมครับผมจะ c cat นะครับตัว c cat แบบนี้นะครับก็จะช่วยในการออกออกเปล่งเสียงได้ชัดเจนมากเพิ่มขึ้นนะครับแล้วปากจูแล้วครับ h h เห็นไหมครับแบบนี้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับนี่คือท่าที่หนึโอเคนะครับแล้วในสเต็ปต่อไปนะครับ ง่ายๆนะครับเป็นการเม้มลิฝีปากแล้วก็ปล่อยช่วยอะไรครับช่วย P B bird pen pen people person แบบนี้นะครับจะช่วยในการออกเสียงต่อมานะครับต่อมาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกตำแหน่งกามถูกต้องไหมครับ เราจะยื่นออกไปด้านหน้าแล้วก็เข้าออกเข้าออกแบบนี้นะครับแบบนี้ช่วยออกเสียงตัวอะไรครับ n n นะครับเหมือนกับคำว่า nose nose เข้าไหมครับโอเคนะครับต่อมานะครับมีสามท่าแล้วนะครับต่อมาครับต่อมาท่าที่สี่นะครับปลายลิ้นนะครับแตะตรงโคนฟันด้านบนนะครับจะเห็นเป็นตุ่มเหงือกเล็กๆนะครับ ให้เราเอาปลายลิ้นไปดันที่ปุ่มเหงืออด้านบนไว้แล้วก็ปล่อยแตะปล่อยแตะปล่อยแบบนี้โอเคไหมครับท่าที่สี่นะครับต่อมาท่าที่ห้านะครับหยีฟันแล้วฟันบนจิกลงลิมฝีปากด้านล่างแล้วพ่นลมออกมาครับเล็กๆนะครับใช้ออกเสียงตัวเลยครับ f f f ถูกต้องไหมครับ f แค่นี้เองนะครับต่อมานะครับท่าเมื่อกี้ที่ปลายลิ้แตะปุ่มหงือกด้านบนช่วยดีดีดีนะครับตัวดีแบบนี้นะครับท่าที่6แล้วต่อไปเป็นท่าที่7นะครับท่าที่7นะครับง่ายๆเลยถอนหายใจแค่นี้เองท้าถอนหายใจช่วยอะไรครับช่วยตัว H h h แบบนี้โอเคไหมครับ ทำทุกท่าท่าละ10ครั้งตอนเช้าและก็ท่าละ10ครั้งก่อนนอนนะครับในช่วงสัปดาห์แรกนะครับเราจะรู้สึกที่เราจะชาหน้าและไม่อยากพูดกับใครนะครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องละแต่พอฝึกไปประมาณ3 4วันเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่า1เราพูดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับแค่นั้นเองและก็จะพูดชัดมากเพิ่มขึ้นด้วย นะครับและในระหว่างนี้อย่าลืมนะครับ don't forget to find out American or British movie to practice your pronunciation นะครับอย่าลืมไปเลือกหนังมาดูนะครับในการฝึกสำเนียงของเรานะครับฟังทุกวันนะครับ listen to it every day นะครับ practice every day นะครับก็ฝึกทุกวันฟังทุกวันดูทุกวันนะครับก็จะช่วยให้เราในชินกับสำเนียง นะครับนี่คือเป็นคําแนะนําเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนนี้นะครับก็ฝึกในส่วนของการออกกําลังกายเมื่อเราฝึกการออกกำลังกายมาแล้วนะครับหนุในคลิปหน้านะครับจะเจอกันในส่วนของอการที่เราจะมาฝึกออกเสียงและประสมเสียงกันนะครับช mm ิว e น็ t e ัยบ๊ายบาย